ค่ะวันนี้นะคะวันพฤหัสนะคะเด็กๆวันนี้นะคะมาเจอกับครูเต้าวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะวันนี้นะคะครูเต้าจะมีการทดลองเกี่ยวกับความเร็วความช้านะคะเด็กๆคะเด็กๆคะเราเปิดมาแบบฝึกหัดหน้าที่ต่อจากครั้งที่แล้วนะคะหน้าที่เอ่อยี่สิบสองนะคะเด็กๆคือหน้านี้ทีนี้วันนี้นะคะเดี๋ยวครูเต้านะคะจะพาเด็กเนี่ยไปทดลองกันค่ะว่าอันไหนที่เราเรียกว่าความเร็วอันไหนที่เราเรียกว่าความช้านะคะวันนี้นะคะครูเต้าจะมีอุปกรณ์ให้เด็กๆนะคะคือกระดาษค่ะแบบนี้นะคะเดี๋ยวครูเต้าเอารูปขึ้นให้ดูแล้วก็ไม้บล็อกนะคะเด็กๆคะวันนี้เราจะมาทำการทดลองโดยการหย่อนของนะคะจากที่สูงนะคะลงมาว่าอันไหนจะถึงก่อนกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะเราจะมาทำการทดลองกันนะคะระหว่างไม้บล็อกแล้วก็กระดาษอะไรจะตกลงสู่พื้นก่อนกันค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆอ่าดูนะคะ ครูเต้าจะปล่อยพร้อมกันนะคะ เป็นยังไงคะเด็กๆไม้บล็อกจะตกลงพื้นก่อนนะคะ เป็นยังไงกันมั้งคะเด็กๆในการที่เมื่อกี้ครูแต้วนะคะได้ไปทำการทดลองนะคะโดยการโยนไม้บล็อกกับกระดาษมาพร้อมกันเด็กๆว่าอะไรที่ตกลงพื้นก่อนคะเด็กๆอ่าใช่ใช่ไหมคะไม้บล็อกที่เป็นแท่งนะคะแต่ว่าในรูปอันนี้คือเป็นไม้บล็อกทรงยีราฟใช่ไหมคะแต่ของครูแต้วจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะเด็กๆคะเขาบอกว่าภาพหน้านี้นะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆระบายสีแดงที่ตกลงสู่พื้นช้าค่ะเมื่อกี้เด็กๆได้ดูคลิปกันไปแล้วใช่ไหมคะระหว่างไม้บล็อกและกระดาษอะไรตกเอ่อช้าคะใช่ค่ะกระดาษกว่าจะตกสู่พื้นได้ช้าให้เด็กระบายสีนะคะสีแดงแบบนี้นะคะเอ่อเป็นกระดาษสีแดงนะคะเพราะว่ากระดาษตกช้าค่ะต่อไปนะคะเด็กๆอะไรที่ตกเอ่อเร็วนะคะถึงพื้นได้ก่อนเมื่อเวลาครูเต้าหย่อนก็คืออะไรคะไม้บล็อกนะคะแต่เด็กๆก็ระบายตรงยีราฟเพราะว่าในหนังสือของเด็กจะเป็นไม้บล็อกรูปยีราฟค่ะค่ะต่อไปนะคะเด็กวันนี้นะคะครูเต้าก็เมื่อกี้เกี่ยวกับเรื่องเอ่อเอ่อเรื่องของการ ความช้าความเร็วใช่ไหมคะของการที่เราโยนของลงมาต่อไปหน้าต่อไปนะคะเด็กจะเกี่ยวกับเรื่องลมค่ะเด็กๆมารู้ก่อนนะคะลมนะคะเดี๋ยวครูเต้าจะเอาขึ้นทางนี้นะคะลมเกิดจากอะไรคะเด็กๆเด็กฟังไว้เลยนะคะลมเกิดจากความร้อนและความเย็นนะคะมาผสมกันในอากาศนะคะที่เราเรียกกันเอ่ออากาศร้อนอากาศเย็นเนี่ยมาผสมกันก็เกิดเป็นลมค่ะเด็กๆจะได้เอ่อสัมผัสอากาศที่เวลาลมพัดแรงๆเนี่ยเขาเรียกว่าแรงลมนะคะวันนี้ค่ะครูเต้ามีการทดลองเกี่ยวกับการใช้พัดนะคะแล้วก็เทียนค่ะมาให้เด็กดูการทดลองนะคะต่อจากนี้นะคะเราจะใช้อุปกรณ์ดังนี้ค่ะมีเทียนนะคะเทียนที่เราไหว้พระนี่แหละค่ะสีเหลืองหรือแล้วแต่เด็กๆนะคะแล้วก็พัดนะคะพัดนะคะเราก็จะใช้ในการทำการทดลองสองวัสดุอุปกรณ์ชิ้นนี้นะคะเด็กๆมาดูกันนะคะว่าวันนี้ครูเต้าจะมีอะไรให้เด็กๆดูค่ะเราไปดูคลิปกันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆคะวันนี้เราจะมาทำการทดลองนะคะ อย่างที่ครูแต้วบอกต้นคลิปนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาลองการทดลองโดยการใช้ลมค่ะ เด็กๆคะในหนังสือของเด็กๆข้อแรกเขาบอกว่าให้ครูแต้วเนี่ยยืนห่างจากเทียนเนี่ยประมาณสองก้าวนะคะ อันนี้ก็คือประมาณสองก้าวนะคะ และครูแต้วจะใช้อะไรคะเด็กๆพัดนะคะ โดยการเราจะลองพัดดูนะคะว่าทำการทดลองอันนี้เนี่ยเด็กๆว่าเทียนของครูแต้วเนี่ยจะดับไหมคะเด็กๆเรามาดูพร้อมกันนะคะครูแต้วจะเริ่มพัดแล้วนะคะอ่า เด็กๆว่าดับไหมคะ อ่าเป็นยังไงคะเด็กๆเทียนดับนะคะ ต่อไปนะคะมาดูข้อสองข้างล่างนะคะเด็กๆโจทย์กำหนดนะคะว่าให้คุณครูแต้วเนี่ยห่างจากเทียนนะคะเว้นระยะห่างเนี่ยประมาณห้าก้าวค่ะเด็กๆคะเมื่อครูแต้วถือพัดเหมือนเดิมค่ะใช้อุปกรณ์ที่โจทย์กำหนดเลยนะคะแล้วเราจะมาช่วยกันดับเทียนกันค่ะลองมาสังเกตกันนะคะว่าครูแต้วเนี่ยจะดับเทียนได้ไหมระหว่างห้าก้าวกับสองก้าวนะคะเด็กๆลองมาช่วยกันนะคะอ่าครูแต้วก็เริ่มพัดเลยนะคะนี่นะคะเด็กๆในการทดลองแบบนี้เด็กๆก็ต้องช่วยกันดูด้วยนะคะว่าเทียนครูแต้วจะดับไหมเอ่ยครูแต้วก็พัดแบบเมื่อกี้เลยนะคะอ่าเป็นยังไงคะเด็กๆสรุปผลการทดลองน่ะเมื่อเราเว้นระยะห่างห้าก้าวเนี่ยเด็กๆคะเป็นยังไงคะเทียนครูแต้วไม่ดับใช่ไหมคะแต่เมื่อเว้นระยะห่างสองก้าวเทียนครูแต้วดับใช่ไหมคะเนื่องจากนะคะครูแต้วอยู่ในห้องแบบนี้ไม่มีลมเข้ามานะคะเด็กๆจึงทำให้เทียนเนี้ยก็จะไม่ดับนะคะตามการทดลองที่โจทย์กำหนดให้เรานะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราจะมาสรุปผลการทดลองเรื่องแรงลมนะคะเด็กๆเด็กๆคะมาดูอันแรกนะคะเด็กๆเห็นไหมผู้หญิงที่พัดที่ครูแต้วทำแบบอย่างให้ดูนะคะผลการทดลองเป็นยังไงคะเมื่อเราอยู่ใกล้ๆเทียนเด็กๆคะเทียนดับหรือไม่ดับคะอ่าเรามาช่วยกันดูนะคะเด็กๆก็ดูคลิปไปแล้วข้างต้นแล้วนะคะเด็กๆก็ติ๊กแบบที่ครูจุ๊บทำให้เลยนะคะต่อไปมาดูอันที่สองค่ะเขาบอกว่าเด็กผู้ชายคนนี้ยืนห่างกันแล้วเอ่อยืนห่างกันห้าก้าวแล้วก็พัดอย่างแรงเด็กว่าเทียนเนี่ยดับไหมคะเด็กๆอ้าวเมื่อกี้ครูแต้วก็สาสาธิตนะคะในคลิปให้เด็กดูแล้วเด็กว่าดับไหมคะที่ครูแต้วทำในคลิปไม่ดับใช่ไหมคะเด็กก็ติ๊กตามครูจุ๊บได้เลยนะคะ ค่ะเด็กๆคะมาดูหน้าต่อไปนะคะเมื่อเราทำการทดลองเสร็จนะคะสองหน้าไปแล้วใช่ไหมคะเรื่องความเร็วและความช้าใช่ไหมคะแล้วก็เกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆเกี่ยวกับลมนะคะวันนี้ครูแต้วจะให้เด็กใช้หูค่ะเอ่อเรื่องเสียงใช่ไหมคะวันนี้เด็กๆมาฟังครูแต้วอ่านนะคะเขาบอกว่าเดินไปเดินไปเสียงอะไรต่ออะไรเสียงเล็กเสียงใหญ่แวบไปแวบมาฟังนะปูนปูนกลิ้งกลิ้ง ปิ้นปิ้นปิ้นเด็กๆว่าสิ่งที่ครูแต้วอ่านวันนี้นะคะให้เด็กทำเอ่อครูแต้วฝากให้เด็กทำเป็นการบ้านนะคะว่าสิ่งที่ครูแต้วอ่าน ข้อความด้านบนเนี่ยเด็กๆว่าครูแต้วพูดถึงยานพาหนะชนิดใดบ้างคะอ่าเด็กๆมาดูนะคะเขาบอกว่าปุ้นปุ้นเด็กๆว่าเป็นเสียงอะไรนะ ใช่ค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ลองไปถามคุณพ่อคุณแม่นะคะ ว่าปุ้นปุ้นเนี่ยคือเสียงอะไรแล้วเด็กๆก็ระบายมานะคะ ต่อไปเขาบอกว่ากลิ้ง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 เด็กๆว่าเสียงอะไรคะ เสียงแบบนี้เด็กๆเคยลองปั่นปั่นไหมคะว่ามันเกิดจากอะไรเด็กๆก็ลองระบายสีแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะอันที่สามปิ้นปิ้นปิ้นเด็กๆว่าคือเสียงอะไรเด็กๆระบายสีมานะคะ ฟังดีๆนะคะเด็กๆแล้วก็ระบายสีให้ถูกต้องด้วยค่ะ ค่ะต่อไปมาหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องภาคภาคนะคะ คืออะไรเด็กๆรู้ไหมประเทศไทยของเรานะ อันนี้คือแผนที่ประเทศไทยนะคะ เด็กๆคะอันนี้เราจะรู้เบื้องต้นเลยนะคะ เด็กๆจะต้องรู้ว่าประเทศไทยเรามีแผนที่ลักษณะคล้ายๆขวานนะคะ เขาจะใช้แทนว่าเป็นขวานใช่ไหมคะ ประเทศไทยของเรานะคะ เด็กๆจะแบ่งออกเป็นภาคดังนี้เลยนะคะภาคเหนือค่ะเด็กๆคะภาคเหนือเนี่ยก็จะอยู่ถ้าเกิดเราเทียบเป็นเส้นสูงสุดเนี่ยก็จะอยู่ทางทิศเหนือเลยนะคะ แล้วก็จะมีภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ แล้วก็ภาคกลางค่ะเด็กๆแล้วก็ภาคใต้ ซึ่งประเทศไทยเราจะประกอบมีแต่แต่ละภาคต่างๆนะคะ ทีนี้เด็กๆรู้พอเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเขาบอกให้เด็กๆเนี่ยรู้จักแบ่งสีค่ะ อันดับแรกเด็กๆเห็นภาคเหนือไหมคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าโจทย์กำหนดว่าให้เด็กระบายสีอะไรคะใช่ค่ะ สีเขียวเด็กๆก็หยิบสีเขียวมานะคะ เด็กๆต้องทำตามโจทย์นะคะ เด็กๆก็หยิบสีเขียวมาระบายแบบนี้เลยค่ะอ่า แบบนี้นะคะ เด็กๆจะไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะว่ากระดานครูเตอร์จะสีเข้มนิดนึง ต่อไปค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เด็กๆว่าโจทย์กำหนดว่าสีอะไรคะ ใช่ค่ะเด็กๆ สีส้มใช่ไหมคะ เด็กๆก็หยิบสีส้มมาค่ะ เพื่อฝึกให้เด็กได้รู้จักสีนะคะอ่าสีส้มเด็กๆก็ระบายอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ เด็กๆค่อยๆลากค่ะอ่ามาดูแบบนี้นะคะนี่ต่อไปค่ะเขาบอกว่าภาคกลางอ่าภาคกลางจะอยู่ตรงกลางเลยเห็นไหมคะ เด็กๆก็ใช้สีอะไรคะ สีแดงอ่าคุณตาก็จะใช้สีแดงนะคะ เด็กๆพยายามอย่าระบายให้ไปโดนภาคอื่นๆนะคะอ่าระบายแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะภาคสุดท้ายอยู่ข้างใต้นี่เลยนะคะ เราจะเรียกว่าภาคใต้ค่ะ เด็กๆใช้สีอะไรคะ ใช่ค่ะ สีม่วงเด็กๆก็ระบายไปค่ะ แบบนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้จักสีและก็รู้จักภาคต่างๆในประเทศไทยด้วยนะคะ วันนี้นะคะคุณเต้าฝากวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะเด็กๆสีหน้านะคะ เด็กต้องดูคลิปก่อนลงมือปฏิบัติแบบฝึกหัดนะคะ แล้ววันนี้คุณเต้าฝากการบ้านด้วยค่ะ แล้วก็ส่งด้วยนะคะ ระหว่างห้องครูพาแล้วก็ห้องครูเต้าด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ